บ่าวไทไส้สวัสดีครับ ไทโซ่ครับ รอครับรอคุณณกุไดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี มามาสรุปงานวันนี้ เอฟ ซี ก่อนที่กลับบ้านนะครับผม โอ้นะโอ้ยมันเห็นเห็นเห็นลายเชดาแล้วมันช่างถูกใจบ่าวไทโซ่เหลือเกิน สวยจริงนะครับผมยิ่งสวยกว่านั้นครับเข้าไปข้างในนะครับผมมองดูข้างในโอ้โห เอฟ ซี นะราวดังกับรีสอร์ท เอฟ ซี นะดูครับผม สวยงามนะครับผม ดีใจแทนเด็กๆด้วยนะครับผมได้มีห้องที่น่าอยู่นะครับผมน่าอยู่สวยงามนะครับ ปลอดภัยนะ เอฟ ซี นะโดยแรงศรัทธาของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนให้เด็กมีห้องอยู่ที่ปลอดภัยนะครับผม เอฟ ซี
สรุปวันนี้ปิดงานแล้ว
คืองานทุกงานคือยังยังไม่จบนะครับผมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกว่าตอนนั้นไม่สวยตอนนั้นไม่สวยนะครับผม มีคอมเมนต์บอกว่าเชื้อรามีรอยต่อโอ้ เอฟ ซี ต้องต้องต่อครับผมไม่ต่อไม่ได้หรอกเขามีแค่สี่เมตรนะครับยาวสุดนะครับผมเชื้อรา
มีด้วยเหรอคอมเมนต์มันเชื้อราอะไรต่อ
มี
ไอ้ยอ
<laughs> คอมเมนต์มืออ่านแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณที่คอมเมนต์มาครับก็คือมันก็มีรอยต่อครับผมเพราะว่ายาวสุดสี่เมตรนะครับผม ก็สวยประมาณนี้นะครับผม
ปิดคลิปเลยเหรอ
ยังยังเดี๋ยวเดินดูรอบบ้านก่อน ก็ดูภาพรวมนะครับผมนู้สวยไหม
สวยค่ะ
น้องน้องบอกสวย
ถามใครถาม
ทางทำได้ยุ่ม <laughs> หลับแล้วไอ้ที่ <laughs> น้องบอกว่าสวยสวยค่ะทางน้ำตาครับผมเดี๋ยวยังเหรอเออไม่เป็นไร <laughs> นี่นะครับโอ้นะครับ เอฟ ซี นะคืออลังการงานสร้างนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่า บ้านแต่หลังที่ผมได้เข้าร่วมกับทีมงานเนี่ย ผม ผมไม่เคยคิดเลยนะครับ ผมว่าบ้านจะออกมาใหญ่โตแบบดูแล้วมันดูดีขนาดนี้นะ เอฟ ซี นะไม่เคยคิดเลยนะครับผม ตั้งแต่หลายๆหลังที่ผ่านมานะครับ ที่ร่วมทำกันกับทีมงานมานะครับผม ก็คิดว่าคือทำแล้วให้ให้แค่แค่อยู่อาศัยนะครับ ผมแค่อยู่อาศัยนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับผมว่า สุดตกใจสุดอลังการแต่ละหลังนะครับผมแบบนี้ก็ตอนแรกก็กะว่าจะกั้นตรงนี้ฮะกั้นตรงนี้นะครับผมกั้นเฉพาะฝั่งนี้ พื้นก็กะว่าจะไม่ได้เท เทเฉพาะตรงที่กั้นห้องตอนแรกนะครับผมแต่ถึงเวลานี้ครับ ตอนนี้คือสุดทึ่งเลยเต็มพื้นที่นะครับผมห้องก็กันอย่างสวยงามนะครับผม ก็เนี่ยก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับทาง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ร่วมกันเอ่อมอบห้องมอบบ้านที่อยู่ให้กับเด็กๆนะครับผม ได้นอนได้พักอาศัยได้อยู่อย่างปลอดภัยต่อไปนะครับผมพวกเราก็เป็นทีม YouTube นะที่ ไม่มี มีเฉพาะแรงไอ้สิมีเฉพาะแรงครับ ทำงาน ได้คลิปได้บุญได้บุญพวกเราก็ได้ดีใจด้วยนะครับผม มีคลิปด้วยนะครับใช่ไหมใช่ไหมก้าว เห็นเนาะโอเคดี นะครับ
แม่แม่นอยู่
แม่เนาะเออจะได้
ตามที่ว่าแหละ
เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว พวกเราก็ทำไปลงคลิปไปนะครับ เอฟ ซี นะ ผมก็ได้รับรอยยิ้มจากน้องๆจากผู้ที่รับมอบผมก็มีความมีความสุขนะครับ ก็ดีใจนะครับผม ตอนนี้เราเก็บของนะครับผม เอฟ ซี นะเคลียร์สถานที่ หนูเก็บของหน่อยเด้อ เก็บเก็บเคลียร์เคลียร์ตัวไหนสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู เอาได้เอาให้งามเลยเด้ออย่าเฮ็ดเลอะเทอะเลย บ้านหลังใหม่เลย ตัวใดบ่งามก็เก็บออกเนาะ นะครับผม เจ๊วนะครับ กลับมาดิบ่ เดี๋ยวจะไปไปต่อไง กลับกลับเลยบ่ กลับกลับเลยหมดเนี่ย โอเคสบายอยู่ เดี๋ยวไปหาลง ไปดักกบบ่ดักกบบ่ ไปในบ่อใกล้กับบ้าน ไม่กลับบ่ เออ นี่ไง <laughs> ดักกบดักกบก่อนบ่ อะไรเจ๊ ทำไมแล้ว โอ้ ครับผม
หลบมาไหมอ๋อเฮ้ยหายเลย
โอ้ย
จบแล้วก็จะตาย
เดี๋ยวต้องกลับบ้านเรา เราคอยอยู่แต่เธอ
สายไฟเราไว้นี่แหละ
เหรอ
พรุ่งนี้ ผมทดสอบแล้วสองวันแล้วมันไม่หาย
เออไม่หาย
สายไฟ
เขานอนนี่เหรอดีๆนะ
โอ้แต่อุปกรณ์ไม่กล้า
สวัสดีนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ
เอออ๋อครับก่อนครับ
นี้ก็อยู่กับภารกิจนะฮะเข้าช่วยเหลือบ้านของน้องๆสามพี่น้องเนาะ
สามสาม
อยู่ด้วยกันนะฮะ
สามพอ
ตอนที่เรามาตอนแรกเนี่ยพื้นบ้านยังไม่มีนะท่านอิฐยังไม่มีเนาะด้านนี้นะด้านนี้
อืม คือก็จะจะดูคลิปและเก่าดูเนาะ
ไม้ฝายังไม่มี นะครับ ก็เราก็มาช่วยเหลือเนาะ ในการเทพื้นนะฮะ
อืม
ก่ออิฐด้านหน้านี้เนาะแล้วก็กั้นไม้ฝาเทรานะด้านหน้านี้ด้วย
เก้า เอาเก้าเอาเก้า
อันนี้จะเป็นอิฐเก่าที่เขาก่อไว้แล้วนะ
ไป ไปหมดแล้ว
ปกติเขาจะก่อไว้แบบนี้เนาะ
ไป
สวัสดีครับ
ก็เป็นการเทพื้นนะ
เอฟ ซีทุกท่านนะ เราก็เก็บข้าวของกลับบ้านนะ เอฟ ซี นะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้เนาะยิงไม้ฝาจนหมดนะ เอฟ ซี
คือดับนะโอ้
ไม้ฝาที่เรามีเราใช้จนหมดแล้วนะ นี่ไอซี คนเข้าของกลับนะฮะนั่นกระติกน้ำใจ
ตัง
อืม
เก่าเรงเว้ยมือซ้ายมือเดียวผมสองมือแทบจะไม่ไป
ก
เก่ายกมือ็เดียวไปเลย ยอดจริงอ่ะอย่าว่าน้องปอนถึงไม่ยอม
อ่ะขออธิบาย
<laughs> เออ
นะพร้อมทำก็หรือยังจะได้บอกกันทีเดียวเลย
เรื่องเรื่องไหน
ฮะ
เรื่องเรื่องไหน
เรื่องเรื่องตรงนี้นี่
เอาตัวนี้เอาไปสรุปงานก่อน
ฮะ
เดี๋ยวคือคลิปหน้าก่อน
เหรอ
ตันดับ
นี่ผมสรุปงานนี่
เหรอ
เออ
นี้ก็
โอ้ตายแล้วเราเพิ่งจะ
อ่าเดินเดินเดินชมกันไหนก่อนมาดิ
เหรอ
มา อ่ะชมมาเออ ดูตุกงตุกเกก่อน
โอ้ยังอีกเหรอ
เออนี่
นะงั้นก็คงจะไม่ได้แจ้งเลย
ดูเออ เอออยู่หน้าคลิปหน้ากัน
อ่ะ
เออสวยเนาะ
ก็ยังคลิปหน้าก่อนนะค่อยบอก
เออ สวย
คลิปนี้ก็ขอพาชมเนาะบรรยากาศ
ชามที่ว่าชามมันเนาะ ชามหมดเลยเปล่า
อืมเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน
เออเออ
ใน เอฟซี
คลิปนี้พามาดูภาพรวมก่อนนะ เอฟ ซี นะ
ภาพรวมก็ไม้ฝาเราหมดเนาะ
หมดก่อนนะครับผมเก็บข้าวของกลับ
อ่ะเก็บข้าวของกลับ
แล้วคลิปหน้าคลิปหน้าจะมีสรุปงานอีก อีกนะอีกมีข่าวดีอีกนะ เอฟ ซี ว่าเราทำอะไรก็ติดตามดูคลิปหน้านะครับผม รับรองว่าอึ้งทึ่งเสียวแน่นอนครับผม
เยี่ยวราด
เยี่ยวราด
ขี้คางกางเกง
ขี้ข้างกินใน
กล้าหมดเลยเหรอ
แต่เลยเฮ้ย
อยู่ลำพังสามพี่น้อง
อืมนะ
กล้าเอาขึ้นมาหมดก่อน
คือ
อืม
อันนี้ก็เป็นการสร้างบุญนะครับผมสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเรานะครับ
รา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 
การ มอบบ้านให้กับผู้ที่เขายัง ไม่มีบ้านก็ถือว่าเป็นการบุญอันยิ่งใหญ่เลย เอฟ ซี นะ
นี่เดี๋ยวผม
ทำแล้วเราสบายใจที่ว่าโอเคบุญ แต่บุญนะ เอฟ ซี นะทำด้วยทำแล้วมีความสุขนะครับผม อืม
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ เบรก
นี่นี่ครับผม ห้องนี้คือน้องน้องผู้ชายนอนห้องนึงใช่ไหมน้องผู้หญิงนอนอีกห้องนึงนะครับผมเห็นน้องเขาวางแผนกัน
น้องวางแผนเหรอ
น้องเขาอาจจะได้นอนด้วยกันสองคน
เออ ใช่น้องผู้หญิง
แต่ผู้ชายอาจจะนอนคนเดียว
ครับเพราะว่าน้องผู้ชายอาจจะจะเอาสาวมาตัวโตมาเอาสาวมาด้วยนะครับผม
น้องพลอยยิ้มใหญ่เลย
<laughs> อ่าจริงดิ นะโตหนุ่มไหมล่ะเอาสาวมากันนอนกับพี่สาวไงล่ะ เออดิมดินไล่พี่สาวออกไปบ้านนอนบ้านนอนไป
เหมือนเหมือนพี่บ่าวเลย
ประสบการณ์ตรง
เดี๋ยวจะเอาเอาสาวมานอนนี่นะครับเป็นไปได้หมดเลยนะคนเราเนาะ รอครับสวัสดีครับ